ชื่อเต็มๆก็ University of Interdisciplinary Studies เป็นมหาลัยอยู่ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาอยู่ที่เมืองดัลลัสนะครับ เปิดทำการสอนนะไม่ว่าออนไลน์หรือแบบไหนก็ตามความยิ่งใหญ่เขาก็คือพื้นเฉพาะพื้นที่เขาก็ใหญ่พอๆกับประเทศไทย นะพื้นที่เขาก็ใหญ่พอๆกับประเทศไทยนะครับก็มีหลายเมือง แล้วมหาลัยแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่เมืองดัลลัส นะตั้งอยู่ที่เมืองดัลลัสนะครับเพราะฉะนั้น เมืองนี้นะหลายคนอาจจะเคยเจอแล้ว นะครับท่านเป็นคนไทยนะครับแต่ไปอยู่อเมริกาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่สุดท้ายเขาก็ใช้ความพยายาม เป็นเจ้าของมหาลัย จนสำเร็จนะก็ได้เป็นเจ้าของมหาลัยเมื่อสามปีที่นี่ ไปรับ ไปทำงานรับราชการหรือทำงานอื่นๆก็ตามก็จะได้เงินเดือนเท่ากับปริญญาตรีของที่อื่นๆนะขณะนี้ปริญญาตรีถ้าไปทำงานได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ
กันมาเริ่มมาสี่ปีเกือบสี่ปีนะเราก็ในปีที่สี่เราก็เริ่มได้มหาวิทยาลัย นะครับเพราะฉะนั้นทางภาคใต้เนี่ยไปหลอดเราทางใต้ให้อาจารย์หลุยเดือดร้อนกันอีกแปดปีนะครับ น้องที่ใต้ก็พูด